สวัสดีค่ะพบกับช่องตอง Channel นะคะไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ไข่3ฟอง พริกไทยป่น ซอสปรุงรส รสดี ขั้นตอนแรกนะคะตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ ตอกให้ครบทั้ง3ใบเลยนะคะ จากนั้นปรุงรสตามชอบค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ ใส่ข้าวสวย1ถ้วยค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือหรือทัพพีคนเพื่อจะได้คนได้สะดวกนะคะ จากนั้นไปดูวิธีการทอดเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะให้เดือดแล้วเทไข่ลงไปค่ะ ห้ามคนนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไข่เละได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมเอ่ย อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ